ไปท้ายเอารูปพุ่นน่ะ
ใส่ใส่เฮ็ดเบิ้งเฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดจอนฟอนน่ะเฮ็ดจังใด
นี่หลังห่าง นั่นหลังห่างแล้วนี่
ได
เดี๋ยวของจงกันย่างลุกไปทั้งนั้น
โอ้ อันนั้นห่างแล้วตี
ห่างแล้วไปท้ายเอารูป
โอ้อันกองจ้องน่ะ
เอ๊ะ
บ่ดีดแท้ตี
บ่ดีแท้ มันมีมีดบาดมือมาพว
ห่าง มีดบาดมือ
เออเออ
ใส่ มาเบิ่งก่อนเฮ็ดกองจ้องเป็นจังใด
นั่นน่ะไปเบิ่งดูนั่นน่ะ
ได้ไปทางใด
นั่นอยู่ปากท่อนั่นน่ะ
โอ้อยู่ปากท่อตี
เออนั่นละ
มันเที่ยวทางนี้ตีว่าน่ะ
นั่นละ
โอ้เนี่ย
เออนั่นละท้ายเอารถ
กับดักจอนฟอนว่าตี
เออ
โอ้ให้เบิ่งจักบาทได้เด้อ ขันมันแล่นเข้าไปติดปั๊บนี่ตัวนี้สิดีดเตีย
เฮ้ย อยู่ต้องจะรถแล้วหอยอ่อนต้อนรถแล้ว
โอ้มองมองนี่มองที่เป็นเสียก อันเป็นทรงสี่เหลี่ยมนี่
อืมนั่นละ
มันติหัดปั๊บเลยมันบ่
โอ้ยหัดปั๊บรถแล้วเนาะ
เขาเสียงสนไว้นี่เตีย โอ้
ขอท่าบ่
เขาท่าปานเลียเลยวะ ใส่ให้เบิ่งด้วยครับอันอันนี้เป็นหลักยัง
นี่คือหลักเกาะมันนะ
หลักเกาะเตี้ย
ครับ
โอ้อันนี้เฮ็ดเป็นบ้าไว้เตี้ย
ครับ
โอ้เฮ็ดเป็นบ้าตรงนี้
อืม
เออเอา ทีนี้เขาเอาจังไดต่อบาทที่น่ะ
นี่เกาะลงมานี่ด้วยเกาะลงมาเกาะอันนี้ไว้เห็นด้วยเนี่ย
ใส่
เนี่ย
โอ้เกาะ
เนี่ย
อ่าเกาะ โอ้เนี่ย
เนี่ย
เออให้มันเกาะไว้สั้น
ก็เฮ็ดเบี้ยงกลมๆไว้ด้วยเนี่ย
มองหันให้เป็นบ้วงกลมๆเตี้ย
อืมแล้วพอก่อนนี่ปั๊บล้นเลย
เอาคือเข้าใจเฮ็ดแท้ บ่ได้ใส่ไม้ไผ่แล้วน่ะใส่
ใส่เท่านี้แหละ
ต้นยูคาน้อย ผูกกองเลย
ใส่เท่านี้แหละต้นจุกค้าน้อยแหละปลูกรถ
โอ้เฮ็ดเป็นบ้วงตรงนี้
นี่
บัดที่นี่ค่ะมันแล่นต่ำปั๊บนี้
นี่
อ่า
ปั๊บนี่ก็ไม่ควรจะนอกบันเบิ้ง
กดตับเลย
นี่ไปเปิดเอาออกพวกอะไรไหมเว้ย
โอ้
ให้มันเล็ดมาเนี่ย นี่ด้วย
เฮ็ดให้มันหกจังน้อยเตี่ย
นี่มันหกๆไว้มันบ่ได้สังเกต
โอ
เดี๋ยว้
คันเฮ็ดดีหลายนี่
การเฮ็ดดีแล้วมันก็สังเกตด้วย
มันก็สิว่าเอ๊ะทางมันคือบ่คือเก่าเตี่ย
อืม อืม
ท่านได้จักโตแล้วไป
โอ้ก็ได้ตัวนึงยังวะ
ได้ตัวนึง ขวาติเหรอ
ฮะ
เอาขวาติ
โอ้ก็กลัวก็มกไปแต่ละ
โอ้ขับทาขับทาไว้ตะปอยเด้อ
กลัวก็มกไปใช่ไหม
แซ่บ
ทั้งมกทั้งกลัวละ
รสชาติเป็นจังได
เอ้าจนพ้นก็คือหนูละฮะแซ่บก็หนูอยู่
แซ่บกว่าหนูอยู่ โอ้โถโถโถ
เว้ย
ครับตะพอนตะพอยตะพอย เห็ดกับดักดักจอนฟอน
อืม เนี่ย
ดักสุยาง
ดักตัวอย่างหนูไหนไม่ได้ว่าเดี๋ยวติดหอเตาหุ่นด้วย
ติดหัวเตา
เออ
บ่ธรรมดา
ได้เต่า
ได้เตา
หลังนั้นได้เต่าตัวนึงเนี่ยน่ะน่ะ
เดี๋ยว
หลังพูดติดจะฟ้อนหอยอ้นต้นเลย
โอ้ตัวใหญ่บ่
โอ้ก็ตัวใหญ่แล้วเนาะ
โอ้โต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 
เนี่ยมานั่งจุกคูอยู่เนี่ยเมื่อวานเนี่ย
บ่ต้องลงทุนอีหยังหลายเลยเนาะ
บ่ลงทุนแล้วลงเท่านั้นแล้ว
โอ้ขอทาขอทาขอทา
อันนี้ก็จะไปตอกหลักมันลั่นขึ้น
อันนี้อันนี้สิเอาไปจังใด
เดี๋ยวไปเฮ็ดหลักไหม
โอ้ไปเฮ็ดหลักไม้โอ้ขอทาเลยแต่
หลักไหม
ควายนี่ก็ได้
นั่น
ครับ
หอยไว้นี่แหละ
อืม
ผู้ว่าสังเกตไว้เห็นตรงนี้เนี่ย
อันนี้เรียบร้อยแล้วเป็นเสีย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหครับ โอ้
เรียบร้อยแล้ว
ครับโอ้สุดยอดสุดยอด กับดัก ดักจอนฟอนครับพี่น้องครับ